แอโร่ซอฟทุ่มเทเพื่อคนไทยช่วยกิจการไทยรายย่อยโปรโมทฟรี ไปชมกันเลยจ้า ภาคตะวันออก
ขนมหวานสะพานไม้ อยู่ตลาดสดหน้าวัดลุ่มอำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง ขนมหวานๆสำหรับคนที่ชื่นชอบขนมหวาน จัดเลย บัวลอยไข่หวานกับปลากริมเผือก แวะมาชิมกันนะคะ สับปะรดกวนกะทิป้าละออ ผลไม้กวนกับกะทิหอมอร่อย มีมาตรฐานเป็นสินค้าโอท็อปสนใจติดต่อได้ที่ตำบลหนองละลอกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง ร้านจิรพันธ์หมี่กรอบมะเขือเทศ กรอบสดใหม่ เจ้าเดียวในระยอง จุดเด่นสูตรมะเขือเทศหอมกรอบอร่อย หน้าตลาดร้อยเสา ตำบลเพอำเภอเมืองระยอง น้ำผึ้งดอกลำไยแท้ แหลมทองฮันนี่ฟาร์ม รวงผึ้งสดจากดอกลำไย อยู่ที่ถนนหนองเสม็ดบ่อทอง ตำบลวัดสุวรรณ อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรี
โฆษณาฟรีจากแอโร่ซอฟแฟนบอลชาวไทยช่วยกันอุดหนุนพ่อค้าแม่ขายรายเล็กๆกันด้วยนะจ๊ะ